สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ผมก็จะมี ความรู้เกี่ยวกับการเลือก Bms มาใช้ในระบบแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับผม ก็คือเวลาที่เราจะ แพ็คแบตเตอรี่นะครับผม ก็เราก็ต้องเลือก Bms มาใช้งานนะครับผมก็เลือก Bms มาใช้งานใน ระบบ อันนี้เป็น Bms เอ่อลิเธียมฟอสเฟตนะครับมันก็มีทั้ง Bms ลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับผม ก็ถ้าเป็นฟอสเฟตเนี่ยมันก็จะเขียนนะครับผมฟอสเฟต ฟอสเฟต สี่ เอส นะครับผมฟอสเฟต แปด เอส อะไรอย่างเงี้ย สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าเป็น Bms ของ เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยมันจะเขียนว่าไอออนไอออน ใช่เลยครับใช่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> มันจะเขียนว่าไอออน มันจะเขียนว่าลิเธียมไอออน นะไอออนลิเธียมหรือลิเธียมไอออนนี่แหละมันจะเขียนประมาณนั้นแต่อันนี้มันจะเขียนว่าเอ่อฟอสเฟต ใช่ไหมใช่ดิผมอ่านถูกไหมเนี่ยฟอสเฟต ลิเธียมฟอสเฟต ประมาณเนี้ยผมน่าจะอ่านถูกนะ <laughs> ถ้าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแต่แต่มันจะเขียนประมาณนี้ผมฟอสเฟตมันจะเขียนประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น เอ็น เอ็ม ซี มันจะเขียนว่าไอออนนะครับผมลิเธียมไอออนก็คือ เอ็น เอ็ม ซี อะครับแต่นี่ลิเธียมฟอสเฟตมันจะเขียนประมาณนี้ครับผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย แต่ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือ ดูเวลาดู Bms ว่าใช้กับเอ่อฟอสเฟตหรือ เอ็น เอ็ม ซี ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราจะดูตัวเลขชาร์จกับใช้เนี่ย เอ่อ ไม่ต้องเอาภาษา ทางการที่ว่าอะไร discharge อะไร current charge อะไร ผมไม่ค่อยถนัดด้านนั้น ผมเอาแบบว่าใช้กับชาร์จเนี่ยเอา ใช้ออกเนี่ยใช้ออกได้กี่แอมป์เวลาชาร์จเข้านะชาร์จเข้าได้กี่แอมป์ดูตรงไหนยังไงเอาง่ายๆแค่นี้พอ <laughs> ก็คือ ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยครับผมข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยก็คือดูเวลาใช้ ทุกทุกตัวเลยครับผมที่เป็น Bms เนี่ยข้างบนเนี่ย มันจะมีตัวเลขสองอันครับข้างล่างกับข้างบนข้างบนเนี่ยคือใช้ ข้างบนเนี่ยเวลาใช้ใช้ออกได้กี่แอมป์ อ่าอย่างอันเนี้ยใช้ออกได้หกสิบแอมป์อันเนี้ยใช้ออกได้ร้อยแอมป์ครับผมมันก็คืออันนี้ให้ดูเวลาใช้แต่ข้างล่างอ่ะก็คือเวลาชาร์จอันเนี้ยชาร์จได้ไม่เกินหกสิบแอมป์อันเนี้ยชาร์จได้ไม่เกินหนึ่งร้อยแอมป์อย่างเงี้ย ครับผมก็คือบางทีมันก็จะเขียนว่าหกสิบ สามสิบข้างบนหกสิบข้างล่างสามสิบอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้หกสิบชาร์จได้ไม่เกินสามสิบอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเขียนหกสิบ หกสิบอย่างเงี้ยก็คือชาร์จได้หกใช้ได้หกสิบแล้วก็ชาร์จได้หกสิบไม่เกินนะครับผมแต่ว่าเวลาเลือก Bms ก็ให้เลือกเลือกเผื่อไว้ก่อนนะครับผมก็คืออย่างอันเนี้ยชาร์จสี่สิบแอมป์ผมก็เลือกหกสิบแอมป์อย่างอันเนี้ยชาร์จหนึ่งร้อยแอมป์ก็เออชาร์จห้าสิบแอมป์หกสิบแอมป์ก็เลือกหนึ่งร้อยแอมป์ประมาณเนี้ยคือให้เลือกเผื่อไว้ไม่ให้ใช้งานเต็มสเปคของ Bms นะครับทุกอย่างครับผมให้เลือกเผื่อไว้ ครึ่งหนึ่งดีที่สุดครับผมครึ่งหนึ่งดีที่สุด ใช้งานเอ่อใช้งานเขาแค่ครึ่งหนึ่งดีที่สุดนะครับ ก็คืออันเนี้ย เพราะว่า <laughs> ตอนแรกๆที่ผมศึกษาผมก็งง discharge เอ่ออะไรอะ อะไร current charge อะไรเนี่ย charge current อ่า discharge current charge current อะไรเนี่ยผมก็งงมันคืออะไร เพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ พอศึกษาจะรู้แล้วอ๋อข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยคือใช้ข้างล่างคือชาร์จ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ต้องศัพท์ทางการเลยเอาชาวบ้านเราเลยใช้กับชาร์จอ่าอันนี้ใช้ใช้หกใช้ไม่เกินหกสิบข้างล่างก็คือชาร์จไม่เกินหกสิบอันนี้ก็ใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยข้างล่างก็ชาร์จไม่เกินหนึ่งร้อยอย่างเงี้ย ก็คือวิธีเวลาซื้อเลือกซื้อ Bms ก็ให้ดู ข้างบนเนี่ยคือใช้ออกข้างล่างคือชาร์จเข้า ประมาณนี้วันนี้ก็จะมาบอกประมาณนี้ครับผมก็คือเวลาเลือก Bms มาใช้งานในระบบก็ให้เผื่อไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เลือก เอ่อ Bms ให้เหมาะสมกับเวลาที่เราจะใช้ออกแล้วก็จะชาร์จเข้า อย่าให้มันเกินทางที่ดีอ่ะอย่าให้มันเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยิ่งดีครับผมใช้สัก หกสิบเจ็ดสิบ ก็พอ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวมันก็พอไม่ต้องให้มันทำงานเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คลิปในวันนี้ก็มาบอกวิธีเลือก Bms มาใช้งานในระบบนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมเห็นหลายคลิปเขาไม่ค่อยบอกใช้กับชาร์จเขาเขาก็บอกว่า เอ่อดิ discharge กับเอ่อ charge current อะไรเงี้ยแล้วผมฟังบางทีผมงงอย่างเราชาวบ้านเราบางทีไม่รู้ภาษาอังกฤษหรอกครับ ภาษาศัพท์ทางการไม่รู้เอาง่ายๆเลยว่าใช้กับชาร์จเนี่ย <laughs> อ่าใช้อยู่ข้างบนชาร์จอยู่ข้างล่างเอาง่ายๆเลยอ่าชาร์จใช้ให้ดูข้างบน ใช้ออกได้กี่แอมป์ให้ดูข้างบน ชาร์จเข้าได้กี่แอมป์ให้ดูข้างล่างอย่างเงี้ยโอเค ใครง่ายๆเข้าใจง่ายจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็ช่างข้างบนน่ะคือใช้ออกครับข้างล่างคือชาร์จเข้า ประมาณนั้นครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็มาบอกการเลือก Bms ประมาณนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ